กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ghost Soul M อีกเช่นเคยครับผม ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ดเปลี่ยนคลาส2ทำยังไงใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็แนะนำแนวทางในการอัพสกิลของนินจาปาดาวหรือว่าปลอกแขนของอธรรมนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับวิธีเติมโค้ดก็เข้ามาที่ Setting ครับผม Account ครับมาที่คูปองตรงนี้ครับผม กรอกโค้ดตรง Enter คูปองตรงนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ เปลี่ยนคลาส2นะครับคลาส2เราเปลี่ยนได้ตอนเราเลเวล 40 นะครับผม วิธีการเปลี่ยนคลาส2กดเข้ามาที่ขีด3ขีดครับ แล้วก็มาที่โปรโมชั่นครับ ในตรงนี้เลยครับผมชิโนบิเนาะ อันนี้น่าจะเป็นของอาชีพของนินจาเนาะ ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็นินจาเงานะครับ ของที่เราต้องใช้ในการเปลี่ยนคลาส2นะครับผมจะเป็นลูกไฟวิญญาณเนาะลูกไฟสีแดงนะครับผม แล้วก็เงินอีก 500,000 ลูกไฟวิญญาณสีแดงหาได้จากไหนใช่ไหมครับ มาที่ dungeon เลยครับผม เฟรม dungeon นะ หาได้จากชั้น 20 นะครับลองเลื่อนดู ถ้าใครยังไม่เคยลง dungeon ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับผมนี่เลยครับผมเห็นไหมชั้น 20 นะครับ จะได้รับลูกไฟวิญญาณสีแดงอันนี้เนาะเอาไว้เปลี่ยนคลาสนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลงนะครับผม dungeon นี้ก็แนะนำให้ลงไว้เลยนะครับ อันนี้ผมลงไว้ตั้งแต่เล่นแรกๆเนาะตั้งแต่เลเวล 20 กว่านะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลาย ๆ เกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคลาส2พร้อมกันเลยนะครับผมมาที่โปรโมชั่นครับผมนี่เลยเนาะในส่วนนี้ก็จะเป็นสกิลนะครับผมคลาส2เนาะของนินจาอธรรมนะครับผมจะมีกรงเล็บกับปลอกแขนหรือว่าปลาดาวนะครับโอเคครับผมกดเปลี่ยนคลาสได้เลย เสียเงิน 500,000 ครับผม เปลี่ยนแล้วครับผมนี่ครับผมเป็นสีเขียวเนาะมีแสงประกายสีเขียวออกมาเนาะถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ PC ก็จะเป็นวงสีทองเนาะเลเวล 80 จะเปลี่ยนคลาสจุติเพลิงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกิลของคลาสจุติเพลิงเนาะโอเคครับผมเราเปลี่ยนคลาส2เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกไปดูสกิลได้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกิล คลาส2ของนินจาอธรรมกันเลยเนาะ นี่เลยครับผมนินจา อธรรมเนาะสกิลของปลอกแขนหรือว่าปาดาวเนาะ มี4สกิลนะผมเป็นสกิล active นะครับ สกิลหลักๆเลยเนาะใช้เก็บเวลได้ดีเลยครับผม4สกิลนี้เนาะถ้าเป็นสกิล common นะครับผมนี่เลยครับผม จะมีสกิลพวกนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางในการอัพสกิลเนาะตั้งแต่ เลเวล1ถึงเลเวล40เนาะ อันนี้ผมรีสกิลเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่เลยครับผมสกิลเนาะกดซื้อให้หมดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต จัดเรียงสกิลโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันเลยเนาะ สกิลแรกครับผม นี่ เห็นไหมหมุนตัวนะผมจะมี ดาวกระจายออก นะครับผมข้างละ3เนาะ นี่เลยแล้วก็สกิลที่2ครับผม สกิล โยนระเบิด นี่เป็นรูปหัวกะโหลกครับผม นี่ครับ โคตรเท่เลยเนาะแล้วก็สกิลที่3ครับผม จะปล่อยนะนี่ครับผมเห็นไหม ปล่อยคล้ายๆมีดเนาะ ก็สกิลที่4ครับผม สกิลนี้แหละครับผมนี่เห็นไหม นี่ปล่อย จะมี ร่างอวตารข้างหลังเนาะขึ้นมาแล้วก็ปล่อย พลังออกไปนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำการอัพสกิลตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล40เนาะ เลเวล40นะครับผมอันนี้ ผมทำการรีสกิลเรียบร้อยแล้วนะครับ รีสกิลนะตอนเราเล่นแรกๆมันจะแจกให้อยู่นะอันรีสกิลอะ ที่เป็นตัวรีสกิลอะตัวนี้เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะว่ามันเป็นตัวแบบไหนเนาะ แบบนี้ครับผมจะเป็นแบบนี้เลยสกิล reset แบบนี้เนาะ มันจะแจกอยู่นะถ้าเราเล่นตั้งแต่แรกๆนะครับผม ได้ทุกคนเนาะได้ทุก ID เลย ตอนแรกนะครับตอนแรกเลยอัพสกิลยังไงใช่ไหม common นะครับผมเนาะสกิล วิ่งกับกระโดดนะครับผมอัพอยู่แล้วเนาะ อัพเต็มไปเลยครับผม อัพ5เนาะแล้วก็อัพ3เนาะ แล้วก็ primary ตรงนี้ครับผม สกิลหลบหลีกเนาะ สกิลหลบหลีก อัพไปที่20เลยครับผม แล้วก็มาที่ สกิล passive ครับผมของดาวกระจายเนาะอันนี้อัพเต็ม10เลยนะครับ อัพเต็ม10เลยแล้วก็มาอัพสกิลตรงนี้ครับผมสกิลตรงนี้เนาะ สกิลตัวนี้นะครับผมอัพ15นะ แล้วเราก็จะได้ point skill 55 เป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าตอนเราจะเปลี่ยนคลาส2นะครับ มันจะให้เราอัพสกิล55 point เนาะ อัพตามนี้เลยนะครับ common หลบหลีกอัพ20เนาะ แล้วก็สกิล passive ของดาวกระจายอัพ10นะครับ แล้วก็สกิลตรงนี้ สกิล อัพ15ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกสกิล faction สกิลฝ่ายตรงนี้ไม่ต้องไปอัพมันนะ พอเราอัพครบ 55 point แล้วนะครับผม เราสามารถมาอัพสกิลคลาส2ได้นะครับ สกิลคลาส2ครับผมมาที่ตรงนี้เลย มาที่สกิลของ ปาดาวเลยนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับผมจะเน้นไปที่สกิล Shadow นะครับผมสกิลนี้นะ สกิลนี้นะครับผมอัพไปที่ 10 เลยเนาะ สกิลอื่นนะครับ เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ก่อนอัพเลเวล1ไปก่อนเนาะพวกสกิลตรงนี้เนาะสกิลปาระเบิดแล้วก็สกิล หมุนเรามีดาวกระจายออกมานะครับ อัพไปที่เลเวล1ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ common ครับผมสกิล common เนาะอันนี้จะเป็นสกิล เพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเนาะ อันนี้แนะนำให้อัพนะครับแล้วก็สกิลแยกร่างนะครับผมอันนี้มันจะแยกร่างนะครับผม ออกมาช่วยตีเนาะ อันนี้ผมอัพไว้เนาะหรือว่าใครจะอัพตรงนี้ก็ได้ครับผม อันนี้จะมีวงแหวนออกมาข้างหลังเนาะเอฟเฟกต์มันจะสะท้อนเนาะ ถ้า monster หรือว่าศัตรูนะครับผม ตีเราเนาะมันจะสะท้อนกลับนะครับ ถ้าใคร อัพเลเวลเยอะก็มันจะสะท้อนออกไปแรงเลยนะครับ แต่อันนี้ผมสาย PVE เนาะไม่ใช่ PVP นะครับ ผมจะอัพเป็นแยกล่างแล้วก็ เพิ่มโจมตีนะครับผมเป็นหลักเนาะแล้วก็สกิลที่ใช้ก็ มาลงที่สกิล Shadow ตรงนี้เนาะ อัพไป 10 เลยนะครับแล้วก็ สกิลเวลเนาะมาที่ Primary ครับผม สกิลเวลนะครับผมมี2สกิลเนาะนอกเหนือจากพวกสกิลคลาส2แล้วก็สกิลตรงนี้เนาะ สองสกิลนี้ให้ทุกคนเลือกได้เลยจะ เลือกใช้สกิลไหนเนาะผม จะใช้ตรงนี้ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวสกิลของนินจาอธรรมกันเลยเนาะ ตามที่เราจัดสกิลมานะครับกด auto เลย สายนินจาครับผมจะเน้นจบ monster ให้ไวเนาะ เน้นตีมอนให้จบไวนะครับผม สายที่ผมเล่นนะครับมันจะ เน้นนะครับผมการตีมอนให้จบไวเนาะเวลาทำ quest ทำอะไรนะครับผมเวลาทำ quest ตีมอนเยอะๆนะครับผมมันจะจบ มอนได้ไวเนาะ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับ skill เนาะ การจัด skill นะครับการอัพ skill ประมาณนี้ครับผมสำหรับนินจาปอกอธรรมนะครับใครที่ จะอัพตามผมก็อัพได้นะครับถ้ามีอะไรก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับสำหรับ ค่า status นะครับผมค่า status ผมก็อัพ DEX 3 Con 1นะครับผมหรือว่าสติ3ปราณ1เนาะอัพตามนี้เลยนะครับผม อัพทุก1เวลนะครับจะได้ point 4 point นะครับผมก็อัพแบบนี้เลยเนาะ DEX 3 Con 1นะครับอัพตามนี้เลย ในส่วน skill เนาะสมมุติว่าเราได้ skill คลาส2มาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้อัพ10ก่อนเนาะ หรือว่าจะอัพ skill Shadow skill นี้ก็ได้นะครับผมเนาะอัพให้เต็มเลยก็ได้เนาะเพราะว่า skill นี้แรงสุดแล้วนะผมใน skill ของคลาส2เนาะ ถ้าตีโดนมอนก็ประมาณ10,000กว่านะครับผมลองสังเกตดูเนาะเวลาผมปล่อย skill เนาะเดี๋ยวลองสังเกตดู จบก่อนเห็นไหมครับผมยังไม่ถึง skill ของ Shadow เลยเห็นไหมครับผม 17,000 เนาะ ประมาณนี้นะครับ ในการใส่ของการใส่ของเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงในการใส่ออฟเนาะออฟต่างๆนะครับออฟต่างๆนะครับผมแนะนำเนาะให้เน้นไปที่ ค่า DEX กับค่า Con เนาะ เพราะว่านินจานะผมจะ เน้นค่า DEX กับค่า Con เนาะหรือว่าใครจะ เน้นไปที่ DEX อย่างเดียวก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ยิ่งตีแรงนะจบมอนหรือว่าจบ quest ได้ไวเนาะหรือว่าใครจะเน้นไปที่สาย Con เนาะเพิ่มพลังป้องกันก็ได้นะครับผม แต่ผมแนะนำให้ใส่ออฟทั้ง2ออฟเลยเนาะใส่ออฟของ DEX กับ Con นะครับผม ในส่วนนี้นะผมจะมีค่าสมดุลเนาะทั้งค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่าพลังป้องกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางในการอัพ status อัพ skill ของนินจาอธรรมเนาะปาดาวนะครับผมปาดาวอธรรมนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ หรือว่าใครนะผมจะเปลี่ยนตำแหน่ง skill ผมสล็อตเนาะเปลี่ยนจาก skill นี้กับ skill นี้เนาะสลับกันก็ได้นะครับผม แต่สำหรับผมแล้วมันออกช้านะมัน ออก skill ช้านะ ลองดู ก็ประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่ใครจะจัดนะครับ หรือว่าใครจะเอาสกิลนี้มาแทนสกิลที่ผมเปลี่ยนกันเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ลองเปลี่ยน สลับใช้กันดูนะครับผมตามนี้เลยนะ สำหรับเปลี่ยนคลาส2ก็ใช้หินลูกไฟสีแดงเนาะแล้วก็ใช้เงินอีกประมาณ 500,000 นะครับผม ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับผมขอเล่นเกม Ghost Soul M อย่างสนุกนะครับถ้ามีนะครับแนวทางมาใหม่ผมจะลงคลิปให้นะครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ